วันนี้ที่เอเชียทิกนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันแม่แผงฤทธิ์นะครับที่เอเชียทิกนะครับดูครับ ป้าเตอร์ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ คนแห่เที่ยววันแม่นะครับ บางคนก็หยุดงานนะครับแต่ว่าผมมาดูแล้วนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีคนไทยเลยนะครับมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับฝรั่งต่างชาตินะครับ ไทยสร้างประวัติศาสตร์นะครับชายแดนจะ ชายแดนจะโดนลบนะครับหรือว่าเขมรจะลบไทยแต่ไม่ใช่ผลกระทบจริงๆนะครับ วันนี้ที่สิบสองสิงหาคมนะครับสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วเมืองไทยนะครับ คนทั่วโลกแห่หลั่งไหลเช็คอินนะครับรู้จักเมืองไทย เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ ดูครับที่นี่ พี่ๆนะครับ โอ้หน้าตาฝรั่งฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เกินคำบรรยายนะครับเมื่อเรือนี้มารับนะครับ โอ้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับ เดินไปข้างนู่นอีกนะครับ เกินคำบรรยายนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเกินคำบรรยายจริงๆนะครับ ดูครับ อ๋อเจ้าเมื่อเรือลำนี้มารับนะครับ ถึงกับตะลึงเลย
For the Royal Princess Cruise, passenger seven thirty boarding time. Right now our cruise has arrived at pier number one. Everyone press sticker on your shirt and show your ticket to our staff by yourself, please.
ดูนะครับ พี่ๆรอยัลกา
One ticket, one person, please, not keep together.
แล็กซี่นะครับ วันแม่ แฝงฤทธิ์อีก
Your seat number is on your ticket already.
แล้วนะครับประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะครับ
Walking slowly, no pushing, please.
สุดยอดจริงๆนะ ครับ
Thank you.
ป๊าด
皇家公主号七点半可以上船，一号码头，贴在船上，一人一张票，你票有座位号，慢慢来，慢慢走，谢谢。
พนักงานไทยก็บริการดีๆนะครับ
ลูกค้า Royal Princess นะคะรอบหนึ่งทุ่มครึ่งติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ ยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่ฉีกตั๋วด้วยนะคะ หมายเลขโต๊ะของลูกค้าจะอยู่บนตั๋วแล้วเรียบร้อย เดินช้าๆไม่ผลักไม่ดันกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
เอเชียทิกแตกจริงนะครับวันแม่แผงฤทธิ์ประเทศไทยนะครับ ยิ่งบูม บูมมากๆนะครับคนไทยเห็นแล้วนะครับพี่ๆคนไทยเห็นแล้วคงมีความสุขมากๆนะครับที่เห็นนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยอะแบบนี้นะครับ ดูครับพี่ๆ เอฟ ซี โอ้ยนะครับ ถ้าไปบ้านผมผมก็ดีใจ ยกใหญ่เลยนะครับ แบบนี้ก็ ก็ยินดีนำเมืองไทยนะครับ พี่ๆที่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ เพราะว่าคนไทยบริการดีไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนบ้านก็ดูให้เอาเป็นแบบอย่างก็แล้วกันนะครับ ถ้าอยากได้นักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้นะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ คนไทยก็ผ่านหลายนะครับ ประสบการณ์นะครับ ตามที่พี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่ากว่าคนไทยจะมีวันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า การจัดทำสถานที่ การจัดทำกิจกรรมวัฒนธรรมให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ ตอนนี้ก็ยินดีนะเมืองไทยนะครับ ติดอันดับหนึ่งนะครับ ในด้านวัฒศิลปวัฒนธรรมนะครับ ก็มีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาให้ข้อมูลในวันก่อนนะครับ เมืองไทยสุดจริงนะครับ เกินคำบรรยาย เกินต้าน แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ ไม่ได้เยอะแต่เท่านี้นะครับ มีเยอะหลายแนวนะครับ ตามร้านค้าก็เยอะนะ ร้านค้าก็เยอะเหมือนกันนะ ดูครับ สั่งโหดร้ายซะเกิน สั่งโหดร้ายซะเหลือเกินนะครับ Sorry ฝั่งนี้ก็แน่นแล้วนะ เดินไม่ได้แล้วนะ เดินไม่ได้แล้ว แน่นเกินนะครับ โอ้โห จุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวคงใจคงไม่รู้นะครับ ว่าเขาห้ามเข้า <laughs> เพิ่นก็เข้าไปนะครับ จริงๆนะครับ เพิ่นห้ามเข้านะครับ โอ้ เต็มอีกแล้วนะ เต็ม เต็ม เต็มแท้เต็มถึงนะครับ นะ เกินคำบรรยายนะ
ได้สิถามเหมือนเดิม
ดูครับ ดูครับ
别乱跑啊！这个走丢了，我跟你说。
<laughs> เมืองไทยทำแล้ว เมืองไทยทำแล้วนะครับ แบบผมนี่ต้องเดินกลับหลังไม่ได้นะ ต้องเดินไปหน้าเรื่อยๆนะ กลับหลังไม่ได้นะ ถ้ากลับก็ซน ดูครับ พี่พี เอฟ ซี นะครับ จำเลย จำเลยนะ ดูครับ ประเทศไทย สุดจะเชื่อจริงๆนะครับ วันแม่แผงฤทธิ์แตกแล้วนะครับ
โอ้ เอาคนเดียวใช่ปะ
เยอะมากนะ <laughs> ตรงนั้นนะ แบบ <laughs> ให้นักท่องเที่ยวเยอะๆผมก็มีความสุขนะครับพี่ๆจริงๆนะเวลาถ่ายคลิปเวลาถ่ายอะไรนะครับ ดีใจนะเมืองไทยนะครับยังคงหลั่งไหลแบบ <laughs> ช่วงนี้เป็น low season นะไม่คิดว่า low season จะมาเยอะขนาดนี้นะครับปีนี้ high season จะขนาดไหนนะครับ ถามเขมรไม่สร้างเรื่องนะผมบอกไว้เลยนะ แต่ก็คงไม่เป็นไรนะสร้างเรื่องยิ่งทำให้ ต่างชาติรู้จักเมืองไทย มากขึ้นนะต่างชาติเขาเชื่อมั่นประเทศไทย โอ้ยนะครับมากันแบบ ล้นหลามจริงๆนะครับ เหลือเชื่อสุดคำบรรยาย ยังคงมาเรื่อยๆ เต็มเลย แต่ละลำเต็มไปหมดนะครับลูกหลาน พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับ เต็มที่นี่ บริการดีจริงๆนะครับ ใครมาก็ประทับใจแล้วก็อยากกลับมาเที่ยวอีกครั้งนะครับ ตรงนั้นนะครับตรงนั้นก็ปรับปรับธงชาตินะครับตามสะพานสวยมากนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบอกแค่กับพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมารับชมสำนีนะถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับสนับสนุนบอกแหล่งการก็แชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ วันนี้เกินคำบรรยายนะครับพี่ๆผมจะพาพี่ๆนะครับไปชมนะครับ ตัวจูราสสิกนะครับเพิ่นเปิดเปิดใหม่ได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วล่ะนะครับ ว่าคนจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับ ดูครับ ติดป้ายจูราสสิกนะครับ ทางเขา เต็มที่นี่เลยนะครับ ป่ะเราไปเดินเบิ่งจูราสสิกกันนะครับ ป่ะมันจะมีสวนอยู่ข้างหน้านะครับ ไปเบิ่งว่าเขาเปิดใหม่อยู่พุ่นบ่ ที่ว่ามีสวนนะ ไปเนี่ยย่างไปบ่ ให้มีดิ นี่ป่ะ ที่เขาเปิดใหม่ หรือว่าต้องมากลางวันจะสวยกว่านี้อีก กลางคืน ตอนเย็นตอนนี้ก็สวยมันมีไฟ
มายามวันน่ะสวย
อันนี้ก็สวย อ๋อตรงนี้น่าจะเข้าฟรีนะ มา มาดู โอ้เกินคำบรรยายนะ สุดยอดนะครับพี่ๆ